สบายดีเนาะฐานผสมทางเอ็ซีเนาะเมื่อนี้ก็เดินทางมาหอดแล้ววัดมาโศกเนาะอยู่ดวงเพ็ญเนาะเมื่อนี้จากกำลังจะเดินทางเข้าไปเนาะซึ่งจะเอากระบูซาแล้วเนาะเป็นคันหมักเบงเนาะซึ่งเป็นจีนไม่นานเราจะเข้าไปเลยทางเ,เอ็กซ์ีกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เด้อเข้ามาตามเพจอาจารย์เกร็ดละครเนาะ ส่งเขาเดินทางเขามาฮอดเลยเนาะสมวนนมีคันรถเบงเนาะมากับทีมงานเนาะเขามาแล้วอยากได้ภาพจัากภาพดิเอ็งกะว่าอยู่เอ็งแนมแล้วแนมอี๋ตุ๊งมันงามสุดปาะสุุมันต้องงยู่แล้วงามเลย อ้าวตนนี้ได้จะเข่าโ้เองกอตัวคือบอกนั่งนนี้ใส่สินกับใส่สูงวานนั้นโอ้ยเนาะเดิแนมาเมื่อนี้กันเนะมากับเวือนสาวเนาะบรรยากาศปไม่ตหนอันนี้กำลังจะถ่ายหูวเอาจางไเอสองเดียวหนึ่งออกไปซีเธออะ ไอเบิรงบรรยากาศเนาะจเราจะเดินไปผุหละจนสูดผุหละะจะเห็นองค์ปู่องค์ย่าเนาะกลางน้าอ่าก็จะเป็นวัดป่าอุปคุดเนาะอยู่กลางน้ากลางห้ไองแบบ องจีนเ้าถึงตัวถึงตัวมาติดตามต่อเนาะตอนนี้เขาก็เดินทางเข้ามาแล้วเดินทางตอนนี้เขาก็เดินทางเข้ามาแล้วเนาะกำลังจะหอดปู่พญานาคเนาะบรรยากาศกับดีนเดดนาะแดดบดไนเลยแบบตอนมาเน่ะแดดแห้งแห้งแห้งเข่ามหฮอดแล้วโดวยอิทธิฤทธิ์ของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เห็เนแดดบดให้รูร้ลานด้เข่ามากาเพิ่นแบบว่า เต็มที่อันนี้มันโมเมนต์ถ่ายรูปได้นี่ยูทูบได้นี่ยูทูบเบอร์ได้นี่สบายดีสบายดีสบายดีเอฟซีนี่สบายดียดอันนี้มันผักสองพนเดงานสาวนูพาเที่ยวแล้วก็ <c oughs> สาวพาพากินแล้วก็เบาแกวพากินกนกันเนหมือนมากับทีงาน <c oughs> มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาไก่แล้วเป็นประชากรสะพานอ่ะไร่อยเนาะสวยสวยมือกล้องจัดการมือกล้องจะเเเออาา็นขด้สวยได้มุมนี่สวยได้เออมุมนี่สวยมุมสวยบดเดินเด้อปูเด้อบุญสมเดิจน่าเด็ดเลยอ่ะเออยินียินดีค มนึ่งบรรยากาศอย่ลืมลืมเอาพานำอ๋อานอันนี้จะเป็นน้องนา้าเอาเอาแบบนี้ซัอนไม่เอาใหม่ันมเด็ดมาแล้วเป็นมาพามะกองพรบรรยากาศเราจะหย่างเข้าไปหาปลูกพันนาเนาะอ ตามกันมาเลยตามกันมาเลย มาฮอดแล้วเนาะสาธุทุกคนเนาะ fc คนได้เขามากอะขอโมทนาขอให้บุญกุศลขอให้โชคได้ลาบนํากันเนาะเหมือนฮอดแล้ววัด,ดนำ้ำมนต์กันฮอดแล้ววัดมาดโช<ซ>คเนาะยินเขามาฮอดแล้วบรรยากาศเอามากับมาตอนเที่ยงเนาะก็อยากฮอดหลายบรรยากาศก็จะฮอนทอนตอนเที่ยงเอามาตอนเที่ยงจะได้ภาพสวยๆเนาะ มีเศษสางน้ำตาลเนาะอะไรแบบนี้อีกสองเสม,มอเพื่อนเราจะมีาการสางถ้าการบวงสรวงถ้าเทวีอี่ยี่แปดยี่เก้าอันเกาะผู้ใดที่หวังศรัทธาก็มาได้เนาะที่วัดป่ามหาโศกเนาะลงเห็นเนะาะับสละบูชาซึ่งจะมีองค์ผู้พญา,านาค์คผู้องค์ใหญ่แล้วกั มี้าวเวตวรันแลกนักการผ้าอุปกรณเนอะองศาองค์ใหญ่หอยทอนหอยโตหอยลก็จะมีผ้าองค์ตะฮูปองค์สีขาวเป็นองค์สักคิดปีดประดับประดาอยู่ในเข้มเข้มทนี่แหละคนเดินมาจะแตะมาได้ตอนนี้กับทีมงานก็พากันถ่นอนแดดอยู่โฮมก่นอนเดี๋ยจะลุยไปการกราบไหว้ก่อนก็ยังอีก3จุด ที่เขาจะไหวยอยังสามจุดถ้าไหวแล้วเนาะคือปูพญานาคต่อไปเนี่ยมันจะไหวอ่าอา่มีองค์พระใหญ่แล้วก็จะมีท้าเวสวรรณแล้วก็พระอุทธพุณเนา,าะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์กินบวบกจกบกเกินหางเงนะินนะทำเจริญหงเหองที่เราจะมาเนี่ยขอพรให้สมัมผัปรารถนาขอให้ได้จริงใด้โชคได้ลาภเต็มอัตาเนอเมืริกามาโดยแรงบุญแรงศรัทธาเนาะเหมือนเนาะ เอฟซี FC คนใดก็เข้ามาติดตามกับกดไหลกดแชนเนแล้วก็ับมือนกัมาขอฟอนมีมีคนกดไหลหลายเอฟซี FC สอยอุดโน,น้นกดไหลเนี่ยเด้อโอเคโอเคสบายดีเนะาะเขากำมาหอดอาไรโซนรหมู่บอมานเถื่อนอ่ะปัง ไห้ผ่าไม่เบื่ออยู่นู้นกันนี่นะจะไปไหวต่อยอมาหอดหลังจากไหวภูพญานาคแล้วเน้องจะมาอยู่ในตระหนักองค์ผาใหญ่ซึ่งองค์ผาใหญ่ของเ้าจะขึ้นกราบไหวไปเป็นองค์ที่สองเนาะจังวัดพามาโซ่ององค์ที่สองสถูกบุญถอดบุญเถิงาถุกาธุอันนี้ก็จะเป็นเดินเหยญ่สีเขียว นี่เราก็อยู่ในองค์พระใหญ่เลยเนาะกราบเพิ่นเป็นมมดีเลยบรรยากาศเนาะคือปู่มันเป็นหูเนาะมื่อวานอากาศดีแล้วเป็นไงบรรดาในคืนเลยเนาะบรรยากาศคืนเลยบรรยากาศเนาะคือแดดบดเลยโดยที่ทิลิทิลิทขอน อิทธิฤิ์ของปู่ของพญนาณเป็นบอยอห่อนใบยอห่อนนี่แหละไปบอกได้ว่เป็นสิ่งดีเป็นโรงไม้โรกหลาสรมเย็นตังรวยๆเนาะไปเออะเอ๊ะจเนาะถึจะเป็นองค์ที่สามองค์ที่สามเลยเนาะจะมากราบ แล้วก็จะองค์พิสีก็คือพังอุปคุเนะมื่อนี้ก็ผ้ขาเนอกกบขอพรขอบานขอลดขอเงินขอซานเนาะให้เป็นบนนันดาลเจริญอนี้จะเป็นองค์ที่แปลว่าประจำวันเกิดเขเลยองค์สีเหลืองนะในนี้มีความผันเลยจะไดยแดดก็มาอู้ซึ้ว่าเดดจะมาแล้ว เออมือนี้ดูมาขอพรมันปิดตะเวนเลยนเนาะองคูมันปิดตะเวนเลยมองมีแสงแดดเลยเห็นให้บรรยากาศของวัดแห่งนี้เนาะคุมเย็นบรรยากาศดี ขอลาบเนาะขอนำภูเวสุวรรณนโมตตสาพระคัตอตอะระตัวสมาสัมทธัสานโมูัสาะระคัตตัาละมาลูตสาอิทิปิโสะคะวาโยม,มาราสาโนภูเวศ จะเดินทางกลับปไปไหวพระอุปคุเนะนี่เป็นพระรูปที่องค์ใหญ่ข้คางนี้ก็จะเป็นองค์ปูพญานาคเนาะเดี๋ยวลงกันเลยหมดมาแล้วมมาแล้ว อันนี้เพื่อนจะเตรียมงานเนาะเพราะว่าที่สแปซเก่าจะมีการบวงสรวงเพื่อนจะสร้างพระเสวารีอีกอ่งหนึ่งขึ้นมาเนาะเพื่อเป็นที่กลับละบูชาของสาวผุดเนานี่จะเป็นด้านหางของเพื่อนด้านหางคน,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 นเราใจเบิกเลยเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดนนเนาะนี่จะเป็นด้านหัวของเพื่อนโอ้สวยสวดงดงามอลังการงานสร้างเนาะ ศรัทธาโดยแรงบุญองค์ปู่องค์ย่าเด้อให้รู้เด้อผู้ขาได้อหลดเด้บ้านให้ได้มากราบไหวอีกข้างหนึ่งนะโมคุณเหมือนปู่เหมืนจะหับหูแล้วคนนะหลดบ้านเดือนซานมาปีนี้แน่นอนสาธุสาธุสาถูกซยถันเลยอากาศเป็นน้องจะเป็นทางเลย อันนี้จะเป็นเมืองปูเนาะเมืองพญานาคเนาะเมืองกะใบทุกคนเมือนี้ก็โอ้สุดยอดสุดยอดมาเมือนี้เนาะแล้วก็มาเมือนี้เนาะายดีเนาะประกาศสืออ่ากิเละครวโรยจังเนาะอยู่ในสองเม้าลาวพรารานเนาะเมือนี้ก็เป็นมาดูวัดมาสโตกเนาะเป็นมาดูวัดมาสโตกเมือนี้ก็มาขอพรขอโชคขอลาภขอกำนังอกกำลังใจขอบานขอหลดเนาะภูมิใจลายมาก็ตื่นใจ ใจก็แบบว่าเป็นทีสศรัททานเนาะก็เป็นทีสักพิธงมันจะให้ทุกคนเชิญชวนทุกคนเข้ามาในวัดเท่งเพราะว่ามาแล้วจะได้แบบกำลังใจไปสู่อยาสู่งานแล้วก็มีความตื่นเต้นมากมึอนีีกแบบมากราบกับพืชเต้นร้ายแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญเนาะมันแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนมาทุกคนก็ติดตามเนาะคนหลายคนอย่างนี้ยนะว่าเป็นคลิปต่อไปเดินเป็นภาพวิดีโอเนาะ เนี่ยมากับเพื่อนสาวเพป็นก็มาขอพอรอน,นี่เราก็จะเริ่มเดินทางออกนะเดินทางออกไ <c oughs> ปของเองมาเลยน่าประดับอันนี้จะเป็นรนูปศรัทธาการสางเนาะของแต่ละคนที่เป็นศรัทธาในวัดแห่งนี้ รวมกันใจสางมีภัยเนี่ยมาเบิงเนาะนี่ต้องเป็นที่ยกย่องเนาะเพราะเป็นคนดีสางบัตรมีเกิดขึ้น ซึ่งนะจะเลือกคู่หนึ่งเนาะจะไปไป้พระอ,อกระคุดเนาะ สองคนอยู่ยั่เผาเล่นๆอยู่สองคนกับกระเดาป่วยดวงเลยกับกระเดาป่วยอันนี้เป็นต้นยังไงสวยนะ ยางลับอไปไหวมาแล้วไปไปไอ้ก็กนใกล้ๆนึงอ,องเดียวเป็นององสุดท้ายเด <laughs> ี๋ยวจะเป็นองสุดท้ายเนาะจะมาไหว ผู้เอาจ้าเจ้าใหญไห้นองตหานตำรวดถูกปักถูกพัถูกพ่งุ่พุพุพุทธนิ่รนองน้อยให่มาวดมหาโจักวสวัดมหาโศกเนาะจับจับใจให้เจ้าผู้เล่ห์ตลอดไปได้นะขอลอดหนเด้อหลอดได้มาทางหลัดเลย สาธุสาธุทางเข่าเพื่อจะไหววัดอุปขุดอ่อพระอุปพุตเนาะกินโบ,บกจกโบเบ,บิดเนะาะเป็นพระาอยู่กลางน้ำย่งอยูใ่ในวัดตามหาโศกเขาเป็นคนเดือแสงึ้น สาธุสาธุสาุสสอพอแล้วบา,บายพอกันคลิปใหม่เนาะเมือเ่อกี๊มาลทาทันจบที่เอาอปารคุณเนาะพาแห้งทงแห้ลาบกินบกบกจบบกเปิลนะเธอเนาะให้โทรงห้ลาบผมยีง,งูกแกวตาทิ์เมือน บายบายแล้วพอกันคิดใหม่ว่าจะไปวัดใดไปกาบวัดใดทางผู้ชมก็ติดตามกันต่อในนอ